สวัสดีครับ ผมภาณุ ตรัยเวชแอดมินเพจ Our History วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำหนังสือเล่มใหม่ของผม Aesthetica สาวใช้กับปริศนาคดีศิลป์ตอนนี้ออกมาครบ 3 เล่มจบบริบูรณ์แล้ว โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่ผมเขียนแล้วก็มีคุณภานุวัฒน์ผู้เขียน Executional มาช่วยวาดภาพประกอบให้ นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายกึ่งประวัติศาสตร์นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์ช่วงศตวรรษที่ 17 ซึ่งเป็นยุคที่เขาได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของเนเธอร์แลนด์สาเหตุก็คือเป็นยุคที่ชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยเพิ่งประกาศอิสรภาพใหม่ๆจากจักรวรรดิสเปน แล้วก็สร้างประเทศของตัวเองขึ้นมา ปกครองในระบอบสาธารณรัฐ ไม่มีกษัตริย์นะครับแต่จะมีตำแหน่งที่เรียกว่า Stadtholder หรือว่าผู้ครองเมืองแทน เนเธอร์แลนด์ในยุคนั้นเนี่ยรุ่งเรืองมากสาเหตุเพราะว่าไม่ต้องไปรบกับใครแล้ว ปกครองในระบอบประชาธิปไตย สามารถค้าขายกันได้อย่างเต็มที่ เงินที่ได้จากการค้าขายเนี่ยก็เอาไปสนับสนุนศิลปินทำให้มีศิลปินดังๆ มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเรมบังฟานราย ซึ่งเป็นยอดจิตรกรนะครับเขาเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เราสามารถหาอ่านข้อมูลเกี่ยวกับเขาได้ ในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการผจญภัยของเรมบังกับสาวใช้ของเขานะครับมีทั้งหมด 3 เล่มจบ นอกจากจะต้องไปพัวพันกับปริศนาที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะแล้วเนี่ยเขายังต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่หวังดีต่อระบอบสาธารณรัฐ ต้องการที่จะฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ใต้การปกครองของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเรมบังเนี่ยจะต้องไปทำอะไรบ้าง บทบาทของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นยังไง สามารถหาอ่านกันได้จากนิยายเรื่องนี้เลยครับ หาซื้อได้ที่งานหนังสือที่จะมีในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ขณะเดียวกันก็สามารถกดสั่งซื้อทางลิงก์ได้ ขอบคุณมากครับ